ทางไหนวะ นี่ไง ซื้อ เย่ตามมาละ เฮ้ย กดผิด นี่ ก็ กด เคลื่อนย้าย เออ แล้วก็ทำ คำนวณไว้น่าจะพอดีนะ ใช่ไหม ป้ายสองมารับซื้อไหม เออ นี่ไง รับซื้อ โอเค ป้ายอื่นไม่มีซื้อนะ ใช่ ซื้อแค่ค่ายนี้ค่ายเดียว เยี่ยม ไหนดูซิ โอ้ เกิน โอ้ใช้สองอันเพื่อหนึ่ง หยาบ โอ้ย ไม่รู้นะ สองอันเพื่อหนึ่งเหรอ โอ้ ได้ว่ะได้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  เป็นอันมาที่สองอันเพื่อหนึ่งเก็บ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 หรือ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ efficiency ไงบ้างอะ เฮ้ยทำไมมันลดอะ มันไม่เต็มจำนวนได้ไงวะ เกิดการอุดตันได้ไงวะ เดี๋ยว ผิดปะเนี่ย ผิดผิดผิดโอ้เพิ่งมารู้ นี่ต้องแบบนี้ ต้องสองเป็นหนึ่งดิ ไม่ใช่ว่าสองเป็นสอง เปลือง อืม ใช้เปลืองได้ไงเนี่ย ฮะ ประสบการณ์การเล่นไม่ได้สอนอะไรเลยหรือ เกมก็มีแต่สร้างฐานแท้ๆนี่ต้องแบบนี้ เอ๊ะ ไม่แบบนั้นก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนให้สวยกว่านี้ได้ ดูไม่ได้ใช้ไอ้ระบบนั้นไปด้วย ในตัว ระบบเอ่อ รวมสายใช่ สวยได้ใช้ระบบรวมสายด้วย นี่แหละ ดูดีขึ้นเยอะ แล้วเป็นไงบ้าง การผลิต ติดขัดอะไรวะ น่าติดขัดอะไรพวกนี้เนี่ย ทำไมระยะเวลากับ มันเหลื่อมนิดหน่อยเหรอ ออกดิ ไม่อยากขึ้นแดงไม่ชอบ ติดได้ไงวะ อันนี้มีปัญหาละ นี่ขึ้นได้ไงออกไหม โอเคสิบสองต่อนาทีสิบแปดต่อนาทีสิบแปดต่อนาทีโอเค ระบบไฟ ไปลดมาหนึ่งอันได้ไหม แล้วเราตั้งระบบไฟไปที่ไหนวะนะ อ่าทีนี้ ถ้าออกงานจะเป็นไรวะ พอดีโอเค ออกงานไม่เป็นไร เฮ้ย อุดตันเกิดจากอะไร เต็มได้ไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มันก็ไหลเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ เหี้ย เต็มได้ไงวะ